Sorry for party rocking.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Love is Endless ค่ะ
Love is Endless กับผมมาร์คเมทัศน์
และมิ้นท์ปวิตาผู้ดำเนินรายการค่ะ
รายการของเรานะครับจะพาทุกคนไปสำรวจความคิดเห็นของชาวราชภัฏกาญหนึ่งร้อยคนที่ดูดี
ขอย้ำนะคะว่า หนึ่งร้อย คนที่ดูดี
ที่ดูดีใครดูไม่ดีเราไม่คุณดูครับและเทปนี้นะครับเป็นเทปพิเศษเนื่องจากว่า
เราไม่ให้ดูค่ะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้นะคะ เราจะมีกิจกรรมจัดขึ้นโดยสาขาวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ร่วมกับชมรมคนรักภาษานะคะ ของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ
ชื่องานว่าอะไรครับคุณมิ้น
Love is Endless ค่ะ
Love is Endless
ใช่แล้ว
อ๋อ รักไม่มีที่สิ้นสุด
ใช่ หรือไม่ก็ Infinity อะไรอย่างนี้นะคะ
จัดขึ้นที่หอประชุมศรีพัฒน์เริ่มแต่บ่ายโมงตรงเป็นต้นไปหนึ่งร้อยคนที่มาเป็นคนแรกนี่
ใช่ค่ะ จะได้ของที่ระลึกสวยๆงามๆนะคะ ติดไม้ติดมือไปด้วยนะคะ แล้วก็ภายในงานของเราจะมีกิจกรรมมากมาย แล้วก็มีบอร์ดความรู้นะคะ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของชาวตะวันตก อาทิเช่นวันคริสต์มาส วันวาเลนไทน์ แล้วก็วัน April Fool Day นะคะ จะมีบอร์ด มีกิจกรรมและของที่ระลึกแจกมากมายเลยค่ะสำหรับร้อยคนนะคะที่มาร้อยคนแรกเลย
และสำหรับไคลแม็กซ์ของงานนี้นะครับอยู่ที่การแสดงโชว์จากชาวเกาหลี
ใช่แล้ว
ชาวเกาหลีแท้ๆเลย
บินตรงเลยนะใช่ บินตรง import มาเลยจากเกาหลีเลย
คุณวินทราบไหมครับว่าวันวาเลนไทน์เกิดมาได้อย่างไรครับ
ไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลยเกิดมาได้ยังไง ไม่ทราบว่าเกิดมาได้ยังไง แล้วเพราะอะไร แล้วทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าวาเลนไทน์
เพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่ทราบเหมือนกันเอาเป็นว่าเราได้รวบรวมข้อมูลไปแล้วไปดูกันเลยในช่วงสาระมีอยู่จริง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง
สาระมีอยู่จริง
วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประวัติของวันวาเลนไทน์หรือ Valentine Day วันวาเลนไทน์นะครับเริ่มตั้งแต่สมัยจักรวรรดิโรมันซึ่งในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์จะเป็นวันเฉลิมฉลองของเทพนีโน
เฮ้ย อะไรนะชื่ออะไรวะ
จูโน่
ซึ่งเป็นราชินีแห่งเหล่าเทพและเทพธิดาของโรมันชาวโรมันรู้จักเทพจูโน่ในนามของเทพธิดาแห่งสตรีและการแต่งงานและในวันถัดมาก็คือวันที่
อ๋อเหรอ
สิบห้า กุมภาพันธ์นั่นเองเป็นวันเริ่มต้นงานเลี้ยงลูเปอร์คเลีย
เพอร์เคอ่ะอีกขออีกรอบครับ
ลูเปอร์คเลีย
หรือเพอร์เคร
ของเด็กหนุ่มและเด็กสาวนะครับ ชื่อของเด็กสาวทุกคนจะถูกเขียนลงในเศษกระดาษเล็กๆและจะใส่ไว้ในเงือก
เหยือกเงือก
เงือก
เหยือก
เหยือกเงือกเด็กหนุ่มแต่ละคนนะครับจะดึงชื่อของเด็กสาวออกจากเหยือกแล้วหลังจากนั้นเขาก็จะจับคู่กันในงานเฉลิมฉลองบางครั้งการจับคู่นี้ท้ายที่สุดแล้วก็จะจบลงด้วยการที่เด็กหนุ่มและเด็กสาวสองคนนั้นตกลงปรองใจกันและแต่งงานกันในที่สุด
เงือก
<laughs> หุยน่าตื่นเต้นจังเลย ฉันอยากมีสักคนนะ
ต่อมาในรัชสมัยจักรพรรดิโคลดิอัสที่สองหรือ Emperor Claudius สอง แห่งกรุงโรมที่มีใจคอดุร้ายและทรงนิยมการทำสงครามนองเลือด
ผมจะไม่ยอมให้ใครแต่งงานทั้งนั้น ผู้ชายนครต้องเข้าทำสงคราม
สามสี่ และประสบปัญหากับการที่จะหาทหารจำนวนมากมายมหาศาลมาเข้าร่วมในศึกสงครามเขาเชื่อว่า เหตุผลสำคัญก็คือ ผู้ชายโรมันหลายคนไม่ต้องการจากครอบครัวและคนอันเป็นที่รักไป ด้วยเหตุผลนี้เองทำให้จักรพรรดิโคลดิอัสประกาศให้ยกเลิกงานแต่งงานและงานหมั้นทั้งหมดในกรุงโรม
ทำไมอยู่ดีฉันหนาวอ่ะ ที่เปิดแอร์เนี่ย เปิดแรงมากเลยนะ หรือขณะนั้นน่ะ
โดยขณะนั้นนะครับ
มีนักบุญรูปหนึ่งชื่อเซนต์วาเลนไทน์หรือว่าวาเลนตินัสน่ะ <laughs> ชื่อเหมือนพี่ชายฉันเลยอ่ะ <laughs> ตายสิ โอ้พระเจ้า เขาอาศัยอยู่ที่กรุงโรมนะ เขาได้ร่วมมือกับเซนต์มาริอัสนะจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่เลยนะ อย่างลับๆอ่ะ ต่อสิ <laughs> ฉันไปไม่ถูกแล้วนะ
และจากการกระทำเหล่านี้เองทำให้นักบุญวาเลนไทน์ถูกจับและตัดสินประหารโดยการตัดศีรษะในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
หรือทำอย่างนี้มามาถูกนะ
อีโง่สารพัดอีก
หวังเช้ามาหั่ง
เว
เว
อ้าว
ล
กูไม่เวเลยกูผิด
ประมาณปีคริสตศักราชที่ สองร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งถือเป็นวันที่ท่านได้ทนทุกข์ทรมานและก่อนที่เขาจะถูกประหารชีวิตเซนต์วาเลนไทน์ได้ตกหลุมรักหญิงสาวที่เป็นลูกสาวของผู้คุมที่ชื่อว่าจูเลีย
แต่รู้ไหมอ่ะว่าจูเลียพูดอะไรกับเซนต์วาเลนไทน์บ้างอ่ะเขาพูดว่าฉันถูหลังให้ฉันสิ
โรเบิร์ต
อะไรนะ
ฉันถูหลังให้ฉันสิ
โดยในคืนก่อนที่วาเลนไทน์จะถูกประหารชีวิตนั่นเองเขาได้ส่งจดหมายฉบับสุดท้ายถึงจูเลียอันเป็นที่รักโดยมีเนื้อความว่าวันที่รอ พอสอที่คิดถึง
มันไม่ใช่ ไม่ใช่แล้ว
โดยลงท้ายว่า from your Valentine หลังจากนั้นศพของเขาได้ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์พาซิเดสณกรุงโรมซึ่งจูเลียได้ปลูกต้นอาร์มอนหรืออาร์มอนซิจโฟ ไว้ใกล้หุ่นหลุมศพของเซนต์วาเลนไทน์หรือวาเลนตินัสแด่ผู้เป็นที่รักของเธอโดยในทุกวันนี้ต้นอาร์มอนสีชมพูได้เป็นตัวแทนแห่งรักนิรันดร์และมิตรภาพอันสวยงามและทั้งหมดนี้ก็คือประวัติของวันวาเลนไทน์นั่นเอง อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ใช่นี่ถ้าเราไม่ได้นักบุญคนนี้นะคะ เราทุกคนเลยเรียกว่าทั้งโลกเลยดีกว่าบนโลกทั้งโลกเลยเนี่ยก็คงจะไม่รู้จักวันวาเลนไทน์นี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ
และต่อไปนะครับ เราจะพาทุกท่านไปสำรวจความคิดเห็นของชาวราชภัฏกาญจนบุรีว่าเขามีความคิดเห็นอย่างไร กับหัวข้อเรื่องนี้ ส่วนจะเป็นหัวข้ออะไร ไปดูกันเลย
หัวข้อในวันนี้ คุณจะเลือกใครระหว่างคนที่เขารักคุณหรือคนที่คุณรักเขา
สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ Love is Endless กับ สอง คนแรกของเราในวันนี้นะครับ ชื่ออะไรบ้างครับ
ชื่อน้ำค่ะ สาขาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์ค่ะ ชั้นปีที่ สาม ค่ะ
ชื่อติ๊กค่ะ อยู่คณะครุศาสตร์สังคมศึกษาปีที่สามเหมือนกันค่ะ
ก่อนวันวาเลนไทน์เนี้ยเรามีคำถามจะมาถามทั้งคู่ว่า ระหว่างคนที่เขารักเรากับคนที่เรารักเขา ทั้งคู่จะเลือกแบบไหนคะ
เลือกคนที่เขารักเราค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
เพราะว่าเขารักเราใช่ไหมคะ อย่างน้อยเราก็มั่นใจได้ว่าเขาอะรักเราอะค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียใจอะ
โอเคแล้วติ๊กล่ะคะติ๊กล่ะคะเลือกอะไร
เอาเขิน
เขินเขินเลย
ก็เลือกเขารักเราเหมือนกันค่ะ
เพราะอะไรคะ
ถ้าถ้าเขารักเราเราก็รู้ว่าเขาอะมั่นใจว่าเออเขาคิดว่าเราดีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลือกเรา
โอ้
ขอสามคำกับเรารักเขาเขารักเราครับ
ฉันรักเธอ
ติ๊กล่ะติ๊กล่ะ
คิดถึงนะ
Okay.
วันนี้เราก็อยู่กับสามสาว Powerpuff Girl นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ย
อ๋อชื่อโยค่ะ นิเทศศาสตร์ค่ะ
ชั้นปี
ปีหนึ่งค่ะ
โอเค
ป๊อปค่ะ นิเทศศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
มิ้นค่ะ นิเทศศาสตร์ปีหนึ่งค่ะ
เนื่องในวันวาเลนไทน์เนี้ยมิ้นมีมิ้นมีหัวข้อจะมาถามว่า ระหว่างคนที่เขารักเรากับเรารักเขาทั้งหมดทั้งคู่ทั้งหมดนี้จะเลือกอะไรดีคะ
อ่าน้องหยกก่อนเลย
อ๋อ ถ้าเป็นหนูนะคะ ก็จะเลือกคนที่เขารักเราดีกว่า เพราะว่าเออยังไงอยู่กันไปสักวันหนึ่งก็ต้องรักกันเองแหละ
เลือกคนที่เรารักเขาดีกว่าค่ะ เพราะว่าเราอยู่กับเขาแล้วมีความสุขค่ะ เป็นคนที่เราไม่ได้รักอยู่ด้วยก็ไม่มีความสุขหรอกค่ะ
คนที่เขารักเราค่ะ แบบเขารักเราอ่ะเขาก็สามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเราได้ถูกไหมคะแต่ว่าแบบทำให้เราได้อ่ะ
ขอสามค
มีรักมากมายค่ะ
ทีหนึ่งค่ะโหดมากเลยอ่ะ แล้วล้มเลย
ำ ไปเถอะไปเถอะอยู่ไม่ได้แล้ว
ชื่อเมย์ค่ะ
อยู่ชั้นปี
ปีที่สองค่ะ
สาขาอะไรครับ
ภาษาไทยค่ะครุศาสตร์ค่ะ คนที่เรารักเขาค่ะ
เพราะอะไร
เพราะว่าอย่างน้อยเราก็เรารักเขาอะเรามีความสุขอะเราก็โอเคแล้วอะแต่ถ้าเขารักเราแล้วถ้าเราไม่รักเขามันก็ยังไงอะไม่ได้อะ
สามคำครับ
น่ารักอะ
น้องกิฟค่ะ เทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารค่ะ ชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
ระหว่างคนที่เขารักเรากับคนที่เรารักเขาน้องกิฟจะเลือกใครครับ
ต้องเลือกคนที่เขารักเราสิคะ เพราะว่าเขาคนนั้นเห็นว่าเรามีค่า แล้วเราจะไปรักคนที่ไม่รักเราทำไมใช่ไหมคะ
ขอ
สามคำครับ
รักสุดติ่งค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับบัวขาวปอประมุขครับ
เลือกคนที่รักเราครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะถ้าสมมติว่าเราไปรักคนที่โดยที่เขาไม่ได้รักเราอ่ะ มันก็ยังไงยังไงใช่ปะครับ ต้องดูกับที่ว่าเขารักเราหรือเปล่า
ขอ
สามคำครับ
เอาผมเถอะ
คนที่เขารักเราครับ
เพราะอะไร
ก็คิดว่าเขาน่าทำอะไรให้เต็มที่มากกว่าครับ น่าจะรักเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูแลเรารักเรา take care เราใช่ไหม
ครับผมครับผม ครับ
สามคำ
ผมรักคุณ
อีหล่อมากอะดูหล่อมากเลย
แล้วตอนนี้น้องไอซ์มีแฟนยังครับเนี่ย
ไม่มีเลยครับ
โอ้โห
จริงปะเนี่ย
โปรโมทออกกล้องเลยโปรโมทออกกล้องเลย
ครับ ยังไม่มีแฟนนะครับ ยังโสดอยู่เลยครับ
โอเค
เรารักเขาค่ะ
เรารักเขา
เพราะว่ารักไปแล้วก็ต้องเลือก
สามคำสำหรับหัวข้อนี้นะครับ
รักแฟนเก่า
เฮ้ย
ออกสื่อออกสื่อขอดังๆ
แฟนเก่าชื่ออะไรครับ
กลับกลับมานะ
กลับมาใครใครคะใครกลับมา
แฟนเก่า
เอาแล้ว
แล้วนี่มีมีปมมีปมทั้งคู่เลยนะ
นี่มันสมาคมรักแฟนเก่านี่เหรอ
ผมก็เลือกคนที่เขารักเราครับ เพราะว่าคนที่เรารักเขาเนี่ยทำดีให้ตายไงเขาก็ไม่สนใจครับ
ผมก็เลือกคนที่เรารักเขาครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารักใครคนหนึ่งนะครับ เราก็จะตั้งใจทำสิ่งนั้นเพื่อเขาครับ
สามคำครับ
เอาก็เอา
เอาเอาอะไรคะ
อะไรคือเอาก็เอา
เอาก็รักคนที่เขารักเราไงครับเลือกคนที่เขารัก
รักเราเหอะ
รักเราเถอะอ้อนใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ้อนใครหรือเปล่า
นิดนึงครับนิดนึง
ดาดาค่ะนัทธิดาแสงจันทร์ค่ะ
บ้านเลขที่
บ้านเลขที่ เก้าสิบแปด
จะรู้ป่ะจะรู้ป่ะทำไมเนี่ยเลยบ้านเลขที่เนี่ย
เราเราก็อยากตามเขาไปที่บ้าน
เขารักเรา
กับคนที่
เรารักเขาดาด้าจะเลือกใครคะ
ขอสองคนได้ป่ะ
โอ้
ไม่ใช่ค่ะ
โหดอ่ะ
ก็เลือกคนที่เขารักเราดีกว่า
เพราะอะไร
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรารักเขาเราก็เหนื่อยใช่ป่ะเราก็ก็เสี่ยงด้วยไม่รู้ว่าเขาจะรักต่อเปล่าแต่ถ้าเขารักเราใช่ป่ะสักวันเราก็ต้องรักเขาค่ะแล้วเราก็จะรักกัน
สามคำให้กับคนคนนั้นเลยครับ
รักกันนะ
เลือกคนที่เรารักเขาครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผมจะทำให้เขารักผมไม่ได้ คนที่รักเราเราไม่ต้องไม่ง้อใครมากครับ
ไม่ต้องมาขวนขวายคือเขาต้องมาหาเราอยู่แล้ว
ใช่ คนที่เรารักเนี่ยจะทำให้เขารักเราเหมือนที่เรารักเขา
ขอสามคำครับ
รักหน่อยนะอย่าแอบนะรักเบาๆ
เอาเขารักเราค่ะอย่างน้อยเราก็รู้ว่าเขารักเราดีกว่าเรารักเขาไงมันไม่ได้ความรักกลับมาก็ซวยสิ
เขารักเราค่ะเขารักเราใช่ไหมคะเราเราก็รักเขาด้วยแล้วมันก็จะแบบเรายังไงเราก็รู้ว่าเขารักเราเหมือนกัน
เขารักเรานะคะอย่างน้อยก็ขอแค่มีคนรักเราก็พอแล้ว
ขอสามคำกับหัวข้อนี้ครับ
ขอให้มี
มีอะไรครับ
มีแฟน
อ๋อตอนนี้ไม่มีใช่ไหม อ้าว เอาแล้วนะ
ตา ตากล้องยิ้มยิ้มย้อ
ต้องรักเราค่ะ
รักทุกวันค่ะ ขอแค่นี้ค่ะ
นี่รักทุกวัน
สวัสดีครับนี่คือรายการอ่า Love is Endless ครับ อ่า อันนี้เราก็สัมภาษณ์
หาตั้งนาน
เอาละครับ
สอน
เอ่อเลือกคนที่เขารักเราฮะผมเมื่อก่อนเคยรักคนอื่นไงทุ่มเทไง
ไม่ชีวิตจริงไม่ชีวิตจริงเลย
เราทุ่มเขาไม่รักเราเขาทิ้งเราไปมันเจ็บมันเจ็บจี๊ดเงี้ยต้องหาคนมารักเราดีกว่า
โอเคขอสามคำ
จงรักกูฮะ
จงรักกู
แล้วมีมีอะไรจะบอกคนที่ทิ้งเราไปไหม
เ
เออเขาดูอยู่
เป็นเป็นเป็นห่วงนะ
คนที่เขารักเราครับก็ได้ทำตัวสบายๆไม่ต้องคิดอะไรมากครับ
คนที่เขารักเราเนี่ย
ขอสามคำขอสามคำให้กับหัวข้อนี้หน่อย
รักนานๆ
น่ารักอะ เขารักเราเมื่อก่อนเนี่ย
เขารักเรา
เพราะว่าเพราะว่า
เลยเหรอ
ผมรักคุณ
ผมรักคุณ
รักเราเปล่า
เลือกเขารักเราดีกว่าค่ะ ถ้าเรารักเขาอยู่ฝ่ายเดียวอะเขาก็ไม่รักเราสิเหมือนเราตามเขาตลอดอะไรอย่างเงี้ย ขอดูแลเราเอาใจเราก็พอแล้ว
ขอสามคำ
รักเตงอ่ะ
รักเตงอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่กับชมรมรากร่วมวัฒนธรรมนะครับ ชื่ออะไรครับ
พลอยค่ะ
ฝ้ายค่ะ แคทค่ะ
คนที่รักเรา เพราะว่าถ้าเกิดคนที่รักเราก็คือเขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อเราได้ แต่ถ้าเกิดคนที่เรารักเราต้องทุ่มเทให้เขาอย่างเดียว
คนที่รักเราค่ะ ถ้าเราเลือกคนที่เรารักเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรักเราตอบหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
คนที่รักเราเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะแบบทำในสิ่งดีๆให้กับเราก็ได้
ขอสามคำครับ
รอจัดเต็มค่ะ
รออยู่นะ
รอใครครับ
รอคนที่ใช่
รักดีๆค่ะ
รักดีๆ โอเค
เรารักเขาค่ะ
เพราะว่า
ก็เรารักเขา
เพราะเรารักเขาแค่นั้นสั้นๆขอสามคำครับๆ
ๆก็เราไม่ได้รัก รักจริง
จริง
ๆ เขารักเราค่ะ เขาจะได้รักเรามากๆ take care เราอะไรเงี้ยค่ะ
จริงป่ะ
ปะ
พิธีกรนี่เกินนะ ขอสามคำ
รักกูดิ
โอ้ยเมื่อกี้บอกว่า
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย
หวานมากเลยนะกูนะโหดมากเลยมีแฟนยังมีแฟนยัง
มีแล้วค่ะ
เอาจบแล้ว
เรารักเขาค่ะ
เพราะว่าอะไรครับ
มันท้าทายดี
โอ้ย
เขารักเราค่ะ เพราะคิดว่าตัวเองขี้เล่อะเพราะยังไงก็ขอให้เราให้เขารักเราดีกว่า
เขารักเราดีกว่า
เพราะว่า
ดูแล้วเรามีความสุข
เขารักเราดีกว่าค่ะ
ขอสามคำนะครับ
ลองกันปะก็คือแบบลองมาเออให้ให้หนูรักไหมอะไรอย่างงี้มันดูแลท้าทายดี
ศึกษาดูใจกัน
ใช่
กูเอาหมด
ชอบชอบ
เอาหมด
กูเอาหมดเลย
คนที่เรารักเขาค่ะ ก็ถ้าอยู่กับเขาก็น่าจะมีความสุขมากกว่า ถ้าอยู่กับคนที่เขารักเราแต่เราไม่รักเขาก็คงจะไม่มีความสุขคงเป็นการฝืนนะคะ
ที่ประสบการณ์ตรงเลยปะเนี่ย
เปล่าค่ะ
ขอสามคำ
คิดถึงมากค่ะ
คิดถึงมากคิดถึงใคร
คนรักค่ะ
ตอนนี้เราได้เจอกับดาราซุปเปอร์สตาร์แห่งเมืองไทยครับ ตามมาเลยผมอยากจะถามคุณว่าระหว่างคนที่เขารักคุณกับคุณคนที่คุณรักเขานะครับคุณจะเลือกใครครับ
แล้วคนที่คุณรักฉันค่ะ
เอาทำไมล่ะครับทำไมถึงเลือกคนที่เขารักคุณล่ะครับ
เพราะว่าคนที่เขารักฉันเขาก็ยังฉันมีความสุขได้
ผมขอสามคำครับให้กับหัวข้อนี้นะครับ
พลอยเชอร์มาน
โอเคครับก็ขอบคุณคุณพลอยเชอร์มานนะครับขอบคุณมากครับตอนนี้เราอยู่ในห้องสมุดกันนะครับ
ก็เขารักเราอะยังไงเขาก็ต้องรักเราอะแต่ถ้าเรารักเขาเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะรักเราหรือเปล่า
คนที่เขารักเราค่ะเพราะว่าอย่างน้อยเขาต้องดูแลเราได้แต่คนที่เราที่เรารักเขาอะ เขาอะจะรักเราถ้าเรารักเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้อะค่ะ
คนที่เรารักเขาค่ะเราก็รักเขาเขาไม่รักเราเราก็ยังรักเขาอยู่เราก็มีความสุขเรารักเขา
คนที่เรารักเขาค่ะเพราะว่ายังไงก็ขอทำตามหัวใจตัวเองสักครั้งค่ะ
ขอสามคำครับ
ก็รักอะรู้จักรักค่ะ
I miss you
ก็ยังรักค่ะ
ก็ยังรักใช่ไหมก็ยังรักโอเค
คนนั้นแหละ
ตอนนี้เราอยู่กับคุณนุสราติเยานะครับ
ขอเลือกเป็นเรารักเขาดีกว่าค่ะเพราะรู้สึกว่าชอบแอบรักมากกว่าชอบถูกรักค่ะ
คือเราไปแอบรักเขาบ่อยไหมคะแอบรักคน
เยอะใครรอก็ชอบหมดละค่ะชอบคนนี้อยู่นะคะ
พิธีกรเราเขินหน้าแดงแล้ว
หน้าดำหมดแล้วนะคนปัจจุบันเนี่ยครับมันเริ่มจากว่าเรารักเขาก่อนหรือว่าเขารักเราก่อน
จริงๆคนนี้ไม่ได้รักนะเขาคบไปงั้นแหละ
แก้เหงา
เออประมาณนั้น
สวยเลือกได้มากเลย
ขอให้เขาดูอยู่เถอะ คือผมจะรีบแท็กไปให้เลย
ขอสามคำให้กับหัวข้อนี้เลย
ชอบช้ำในอะค่ะก็เลยต้องแอบรักเขา
วาเลนไทน์นี้ครับมี plan จะไปไหนหรือยัง
ไม่มี plan ค่ะก็เลย plan ที่คิดเอาไว้ก็คือว่าจะมีกิ๊กเพิ่มนะคะเพราะว่าจะไปแอบรักเขาอีกแล้วนะคะ
จริงป่ะ
ใช่แล้ว
ก็ผมก็ไม่มีอะไรจะบอกคุณแนนนะครับนอกจากศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด แปด สี่
ขอเป็นนางเอกนะขอเลือกคนที่เรารักค่ะ
น่ะเพราะว่าก็คิดว่าการที่เราอยากจะให้ใครสักคนมารักเราใช่ไหมคะเราก็ต้องรักเขาก่อนใช่ไหม
ขอสามคำครับ
รักมากนะ
โอเคเปลี่ยนเรื่อยๆหอยแครงหอยแมงภู่ตูสติกเกอร์ พรุ่งนี้รวยครับพรุ่งนี้รวยครับตอนนี้เราอยู่กับดาวเดือนประจำปีนี้นะครับ
ชื่อนายครับ
ค่ะใบเฟิร์นค่ะครุศาสตร์วิทยาศาสตร์ค่ะเขารักเราดีกว่าค่ะเพราะอะไรคะเพราะว่ายังไงเขาก็รักเราเนอะ
เอาเป็นพี่เพิ่ม choice ให้อันหนึ่งเรารักเขาเขารักเราหรือเฟิร์นจะรักพี่
ช้อยหลาตัดทิ้ง
เบื่อพิธีกรกูมากเลยอะ
เลือกเขารักเราเหมือนกันครับเขารักเราเงี้ยเขาก็น่าจะให้ความรักมากกว่าเพราะเราคงให้ความรักใครมากไม่ได้
ขอสามคำ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอะไรวะ ขอบคุณอะไรช่วยถือด้วย
ขอบคุณที่สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ
รักผมไหม
ถามใครบอกใครคนนี้
ถามคนที่สาวๆสวยๆโสดๆครับ
เลือกคนที่เขารักหนูค่ะ เพราะว่าก็เขาก็รักหนูนะคะ ก็คือเราไม่จำเป็นต้องเป็นรักคนที่เขาไม่รักเราอะก็คนหนุ่มๆอะ
ใครก็ได้ใครก็ได้
ใครก็ได้
พิธีกรพี่ผ่านไหม
ผ่านค่ะ
จะเจอกันในป่า ขอสามคำ
กูที
โอเคค่ะ
ขอดูแบบทีนะ
อะไรคะทำอะไรคะ
ตอนนี้นะครับผมอยู่กับสองคนตำนานของมหาวิทยาลัยนี้นะครับ
เป็นตำนานหรือว่าวัตถุโบราณอะไร
ชื่อพลาค่ะ เอกภาษาอังกฤษธุรกิจค่ะ ชื่อที่ว่านะครับ สาขาพัฒนาชุมชนครับ บังคับให้เลือกคือเรารักเขา
โอเคค่ะ
เขารักเราดีกว่าเนาะ เพราะว่าจิตใจเราไม่เหมือนกัน ถ้าเขารักเราปุ๊บเรารักเขาทุกอย่างก็คือจบ แต่ถ้าเราไม่รักเขาทุกอย่างก็คือ
ไม่จบ
ไม่จบ
โลกสวย
โลกสวยค่ะโลกสวยด้วยวิตามิน โลกสวยด้วยมือเรา
ไม่ใช่
สามคำเดินดอก
ให้มิด
อมอะไรอ่ะอมอะไรอม
ไอติมค่ะ จะไม่ได้ พุ่งเข้าปากค่ะ
อะไรพุ่งอะไรพุ่งพี่
น้ำค่ะน้ำน้ำก๊อกค่ะ ใส่
เราเปิดใช่ไหม
ใช่ค่ะพุ่งเปิดแรงไปค่ะ
ก็คงเลือกคนที่เขารักเราค่ะ เพราะว่าเจ็บมาเยอะค่ะ อยากเจอคนที่รักจริงหวังแต่งค่ะ
ขอสามคำ
เจ็บ จุงเบย
เจ็บจุงเบย
ทำไมต้อง
ง่ายๆสั้น
ผมเลือกคนที่รักผมแล้วกันครับ เพราะว่าความรักมัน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 ซับซ้อนดีนะ ผมก็ไม่ค่อยไปจะไปอยากจะเข้าใจคนอื่นสักเท่าไหร่ ขอให้คนอื่นมาเข้าใจผมก่อน
ขอสามค
อย่าหลุดมา
ฮะ
อย่าหลุดมา
นี้นะครับคุณนัตเตอร์เขาอยากจะส่งผ่านข้อความถึงบุคคลคนหนึ่งนะครับ
ก็นะครับวันนี้เป็นวันเกิดแฟนของผมด้วย ยังไงก็ขอให้เขามีความสุขมากๆ แล้วก็สมหวังทุกอย่างเรียนจบมีการงานที่ดี
แฟนคนนี้อีกกี่ปีจบคะ
อีกหนึ่งปีครับ จบพร้อมกันครับ
โอเค
ครับผม
Welcome to Saint-Tropez.
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลสรุปของเราในวันนี้
สำหรับผมนะครับ ผมว่าไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไร มันก็ไม่สำคัญ ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนได้เจอประสบการณ์อะไรมาบ้าง ประสบการณ์ที่ดี ประสบการณ์ที่เลวร้าย มันจะทำให้คนเรามีความต้องการที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมคุณมิ้น
ใช่แล้วค่ะสำหรับมิ้นนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่ไม่ตายตัว ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม ไม่ว่าเราจะเลือกเขารักเราหรือเรารักเขาเราเท่านั้นค่ะที่เป็นตัวกำหนดชีวิตเราเองนะคะ มันไม่จำเป็นหรอกค่ะว่าเขาจะรักเราหรือว่าเราจะรักเขา แค่เราเห็นคนที่เรารักมีความสุข มินว่ามันก็น่าจะเพียงพอแล้วนะคะ
และทั้งหมดนี้นะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณทั้ง หนึ่งร้อย เสียงที่เราได้ไปสำรวจมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ เราก็ขอเชิญชวนพี่น้องชาวราชภัฏกาญจนบุรีของเรานะคะ ไปร่วมในงาน Love is Endless ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่หอประชุมศรีพัฒน์ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ แล้วไปเจอกัน
และวันนี้นะครับ รายการ Love is Endless ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมมาบอกรักกันหน้างานนะครับ สวัสดีครับ
And we do this all day. Welcome to Saint-Tropez.
Much money in the bank account. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez, party, party now. Too much money in the bank account. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez, wildin', wildin' out. Spending money in a large amount. Hands in the air, make a scream and shout. When we're in Saint-Tropez.